ขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยครับ
ใบขับขี่ฉันมีนะคะ แต่เก็บไว้ที่บ้าน ฉันลืมเอามานะคะ
ถ้างั้นขอเชิญคุณลงมาคุยข้างล่างแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ย เรื่องมาก คุณรู้ไหมว่าผัวฉันเป็นใคร
ทำผิดกฎหมายก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
น่ารำคาญจริงๆเลย เสียเวลาจริงๆเลย
แต่ขับรถไม่มีใบขับขี่เนี่ยผิดกฎหมายนะครับ
ผิดยังไงผิดยังไง
ผู้ใดขับรถโดยไม่แสดงใบอนุญาตขับรถและสำเนาใบคู่มือจดทะเบียนรถผิดกฎหมายต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทตามพรบรถยนต์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะโทรตามผัวมาเล่นงานเธอ ให้มารู้ซะบ้างฮัลโหลที่รัก มาจัดการตำรวจชั้นผู้น้อยคนนี้หน่อยสิ มันบังอาจจับหมวยเนี่ย หมวยแค่ไม่พกใบขับขี่แค่นั้นเอง รีบมาเร็วๆเลยนะที่รัก
ไหนไหนไหนใครมันกล้าจับเมียผม อุ้ยผู้กอง
เมียจ่าเนี่ยเอาตำแหน่งหน้าที่ของจ่าเนี่ยมาข่มขู่ผมนะ
ที่รักนี่ผู้บังคับบัญชาพี่เองขอโทษสิขอโทษสิผมขอโทษแทนเมียผมด้วยนะครับ
ไม่พกใบขับขี่แล้วพกบัตรประชาชนมาด้วยไหมครับ
ไม่ได้พกอะไรมาเลยค่ะ
จ่าไหนบอกเมียจ่าสิว่าไม่พกบัตรประชาชนติดตัวเนี่ยมีโทษยังไง่
เอ อผู้ที่ไม่พกบัตรประชาชนหรือใบแทนบัตรประชาชนเมื่อเจ้าพนักงานขอตรวจสอบต้องระวังโทษปรับไม่เกินสองร้อยบาทนะจ๊ะที่รัก
อะไรแค่ไม่พกบัตรประชาชนน่ะผิดกฎหมายด้วยเหรอ หมวยเพิ่งรู้นะเนี่ย
อยู่ภายใต้กฎหมายไทยจะอ้างความไม่รู้กฎหมายเพื่อกระทำความผิดไม่ได้นะครับ
ใครเพิ่งรู้เหมือนพี่หมวยกดหนึ่ง ใครรู้แล้วกดสอง
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ